เป็นวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 นะครับ มีภารกิจเข้าไป ดูที่หน่วยห้วยประดู่นะ ที่มีการท่องเที่ยว ในที่สุดแล้วก็มาถึงหน่วยห้วยประดู่กัน ก็เดี๋ยวเซตอุปกรณ์กันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อ ไป วิดีโอดูตรงนี้ปัดไปปัดมาได้ อันนี้ time lapse ไม่ต้องไปสนใจ time lapse จะเป็นการ linear นี่แหละ อันนี้ linear บวก horizon หมายความว่ากล้องเอียง เยี่ยม ไป โอเคครับ เตรียมพร้อมออกเดินทาง เอาใครมีนาฬิกาจับระยะทางก็เตรียมกดได้เลย
พี่คอยแก้โซ่
เตรียมพร้อมออกเดินทาง มาดูความใสของน้ำกันนะครับ อ่างเก็บน้ำตัวนี้ ไม่รู้เป็นไงมั่งใต้น้ำนะครับปลาเดี๋ยวค่อย ไป เริ่มเดินขึ้นเขาแล้วทีนี้ ไป กันต่อ ลุย ไปเลย โอเคครับ ก็เดินไม่ยากเท่าไหร่ครับ เส้นทาง ไปเดี๋ยวค่อยขึ้นไป ตรงนี้เป็นบริเวณที่ช้างลงมาอยู่เหมือนกันครับ ก็จุดที่ว่าเราจะขึ้นไปข้างบนนะไกลๆนู่นนะ
เนี่ยครับ
นู่นนะ
ครับผม
ยอดนั้นนะยอดนั้นนะที่มีถ้ำพระนะ
ครับผม
โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกร่องรอยหนึ่งนะที่ ช้าง เข้ามาม้วนไม้ไผ่ โอ้ ฮึบ โอ้ชันนะดิ ชันใช้ได้แล้วก็ ระหว่างทางนี่เป็นรอย ตีนช้างทั้งนั้นนิดนึงจะถึงพามาดูธรรมชาติ ในป่านะ นี่แหละคือปวก ปวก เป็นแถวเลย มาดูไผ่ลวก นะที่ขึ้นเต็มไปหมดบริเวณนี้ ตัดมาก็จะได้ประมาณนี้แหละไม่ได้ไผ่ตันอะไรหรอก แต่ว่า ประโยชน์ของเขาก็คือ ที่นี่นะ เอาไปทำด้ามไม้กวาด ทั้งไม้กวาดดอกหญ้า รวมถึงไม้กวาดทางมะพร้าวด้วยนะ ใช้ได้เลย อ้าวโอเคมาละ เช็ค16หน่อย16ได้
ว16 4ค่ะ
ว2ว8 16 3 4เช่นกัน61มาก โอเค
เป็นหัวหน้านี่แหละแต่อยู่3-4 เดือน
ไปต่อโอ้เชื่อ เริ่มภูมิประเทศที่เป็นหินละ นี่ เข้าปากถ้ำ โอ้มีเกาะอิฐถือปูนเลยนะตรงนี้ ไปกันครับ ไปดูข้างหน้ากัน ยอด ฮะ
นี่ร้อยใหญ่เลยครับ เลี้ยงผาครับผมนะ
อ๋อรอยเลียงผา
นี่ครับรอยซัด
รอยตีนเลียงผาเนี่ย
แสกลงทีแรก
อ๋อนกแสก
ตอนนี้อยู่ตรงนี้ประจำครับผมนะ
ไปเก็บภาพมุมสูงกันครับ360 องศา ข้างบน ภิกษุสงฆ์มาเคยอาศัยอยู่ด้านบนนะก็ยังมีร่องรอยอยู่ครับการปั้นเป็นรูปพระพุทธรูปจะมีสัญลักษณ์ ตัว ขึ้นไปข้างบนจุดที่สามารถเอาโดรนขึ้นบินแล้วก็เก็บภาพได้นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่พาไป โอเคครับ
มีข้างคาวอยู่ใน
นี่ค้างคาวก็มี โอเคครับ จะมีค้างคาวอยู่ด้วยนะ มืดๆเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะ ต้องปีนละเดี๋ยวต้องเก็บกล้องละ มาเรื่อยๆนะ เนี่ยหินคมมากเลยฮะ ดูลักษณะหินนะ
แล้วก็มะยมหินก็จะเป็นหนามขึ้นหนาม
แหลมคมมาก ก็มีหนามด้วยใช่ไหมต้องระวังนะ โอเคครับ ไปอีกอดทนนิดนึง ดีว่าถ้าใครจะมาควรจะมีก็คือถุงมือนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ขอให้กันมือหน่อย ของเราใช้แมคคานิก โอ้ใช้ได้เลย ความอันตรายก็คือความคมของหิน แล้วก็ต้นไม้ที่มีหนามด้วย นะ จะจับอะไรก็ต้องระมัดระวังครับต้นไม้แบบนี้349 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับตอนนี้ จาก ขอเช็ควัน16หน่อย24นี้ลังการ1วัน1ที่บริเวณตรงจุดสูงสุดแล้วล่ะ
16 4ค่ะหัวหน้า
โอเค แล้วโอเคครับ โอ้ใครไปอยู่ข้างบนตรงนั้นนะ ยังไม่หมดเลย2 ขวด เสร็จสิ้นไปสำหรับภารกิจการเก็บภาพ ในมุมสูงโดยใช้โดรนเก็บภาพ โอเค yes ทุลักทุเล ผจญภัย adventure ยอด yes คุ้มค่ากับการเดินทาง อ่ะ อันนี้ก็เป็นป้ายห้ามก่อไฟในถ้ำนะ เพราะว่า ถ้ำนี้มีทั้งค้างคาวอยู่แล้วก็ มีหินงอกหินย้อยด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องระวังนะครับ ควันไฟอะไรก็มีผลกับเขาไปเดี๋ยวไปเดินทางต่อ กินข้าวข้างนอกกัน เราแวะ ทานข้าวเที่ยงกันจุดนี้ก่อนที่จะกลับลงไป เป็นจุดที่ช้างเขา แวะเหมือนกันแต่นานมาแล้วเนี่ย เละโละละลงมาแล้วก็ถึง ทางลง ทางเก่านะครับแต่ลงขาลงทีนี้ ทรงตัวดีๆครับ จากความสูง300กว่าเมตร ตอนนี้ลงมาประมาณ190เมตรละจากระดับน้ำทะเลนะก็ข้ามน้ำเป็นช่วงๆนะครับ ข้ามน้ำเป็นช่วงๆเพราะฉะนั้น การเดินทางก็ใส่รองเท้าให้เหมาะสมในที่สุดแล้วก็มาถึงแพของเรานะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะเอาโดรนขึ้น บินดูในอ่างเก็บน้ำบรรยากาศสวยๆไป
ไม้ถอแพ้สักคัน
เริ่มตัดแล้ว ได้ง่ายๆโล่ง สำหรับภารกิจ ขึ้นฝั่งแล้วเดี๋ยวก็ ก่อนเรากลับก็เดี๋ยวสอนเจ้าหน้าที่เราเอาข้อมูลลงจากกล้อง GoPro นะครับ ลงในมือถือแล้วก็ทำการตัดต่อโดยใช้อาจจะเป็น CapCut ตัดต่อ เพื่อที่จะเอาลงสื่อโซเชียลต่างๆเช่น TikTok Facebook YouTube อะไรก็แล้วแต่ เครื่องนี้ใช่ไหมโอเค